นะครับ โอเค one two three ไม่ไม่ลูกติดเดียวโอเค เลยไปยังเลยไปว่าโอเคแล้วช็อตครับหลายกล้องนะครับหลายกล้อง
อ่ะอีกกล้องหนึ่งนะคะอีกกล้องหนึ่งครับ
กล้องนี้ค่ะ
ครับหนึ่งสองสาม อีกนะครับ รูปนะหนึ่งสองสาม
ขออนุญาตนะคะกล้องพี่นะน้องมีก้าน้องมีญ่าค่ะขออีกรูปหนึ่งลูกหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ น่ารัก
อ่า
ที่บ้านก็มีไม่เห็น
เดี๋ยวขออนุญาตให้ไปพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่สื่อมวลชนเชิญด้านในได้เลยนะคะ
พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวมาเล่นน้ำเสียดายน้ำเสียดายน้ำน้ำกินนะ ปิดแล้วค่ะนี่ปิดแล้วค่ะนี่ปิดแล้วค่ะ
อ่าไปค่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ มาขออนุญาตพูดคุยกันหน่อยนะฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่มากกี้ พี่ป๊อกสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีฮะ อยากทักทายน้องๆด้วยได้ไหม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ย ชื่ออะไรกันบ้างครับ
มิก้า
มีก้า
มีญ่า
โอ้อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าขวบ ห้าขวบค่ะ
โอ้
ขวบค่ะ
ห้าขวบคนไหนคนพี่คนน้องครับ เอ้ยอันนี้คนน้อง
พี่
คนพี่อ๋อ
หนูก็เป็นน้องค่ะ
เออเดี๋ยวนะ อันนี้คือโฉมหน้านักเทนนิสมือโปรคนต่อไปหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม เห็นตีเก่งมากเลย ลูกมาขวาต้องไปอะไรฮะ เท้าต้องไปทาง ลูกมาทางขวาเท้าไปทาง ถ้าลูกมาทางขวาเท้าไปทาง เอ้ยเก่งมากใช่ ลูกมาทางซ้ายเท้าไปทาง
ขวา
เออปรบมือให้กับหลานๆด้วยครับ น่ารักมากๆโอ้ยพลังงานดีมากๆอ่ะกลับมาคนนี้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่
Daddy.
ฮะอะไรนะ คุยคุยนะพอลูกพอลูก <laughs> Daddy Daddy มัมมี่มัมมี่ <laughs> เป็นไงบ้างครับ Daddy มัมมี่แชร์ให้ได้ฟังหน่อยไลฟ์สไตล์เป็นไงบ้างช่วงนี้ เห็นว่า โอ้โหแบบก็ติดตาม Pocky on the run นะฮะ
ค่ะ
on the run around the world เลยจริงๆนะฮะ
On the run จริงๆค่ะช่วงนี้
คือ <laughs> เป็นไงบ้างแชร์ให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ บินเยอะคือช่วงนี้ก็คือพี่ป๊อกมีแบบมีไปทำงานที่เมืองนอกด้วยกี้เองก็มีไปกับพี่ป๊อกด้วยแล้วของตัวเองก็แบบมีบินไปทำงานของตัวเองที่เมืองนอกด้วยช่วงนี้เลยแบบว่ายุ่งมากๆจริงๆค่ะ
ย่า
แล้วก็ต้องกลับมาเนี่ยดูแลสองคนนี้อีกเพราะว่าเขาก็จะแบบ
Yeah อืม
มีกิจกรรมที่โรงเรียนที่เขาก็อยากให้พ่อกับแม่ไปดูใช่ไหมคะอยากให้มามี
ครับ
daddy ไปดูเวลาหนูแบบมีงานที่โรงเรียนไหมคะ
กูกูกะกะ
กูกูกากาแปลว่าอยากอยากอยาก
อยากเขาก็อยากให้ไปเขาก็จะคอยบอกอะไรเงี้ยค่ะเราเลยต้องจัดตารางให้มันแบบไม่ชนกันทีเนี้ยพอพอมันไม่ชนกันมันก็กลายเป็นว่าทั้งวันทุกวันของเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะเพราะไม่อย่างนั้นก็ร่างกายจะพังเอาได้
อ๋อ ครับ แน่นอน ในขณะที่ทางพิธีกรและคุณแม่นะฮะ พี่มากกี้ยังพูดคุยเท้าความเรื่องไลฟ์สไตล์
กูกูกะ
คุณลูกก็คือ tie-in เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะฮะ
ไม่น่าจะถือไว้อย่างเดียวหนูไม่ได้
<laughs> อะไรนะ อ๋อ ถือว่าอย่างเดียวได้เลยได้เลยครับ หรือว่าถ้าอยากดื่มน้ำได้เลยนะ มีก้ามีก้าอยากอยากดื่มน้ำไหมครับ ดื่มน้ำถ้าหิวน้ำเมื่อไหร่ดื่มน้ำได้เลยนะ
โอเค
เออ เพราะว่านี่คือแน่นอน
โอเค
น้ำดื่มจากเครื่องกรองน้ำ eSpring นะฮะ อร่อยไหมครับ ดีไหมครับ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
<laughs> เออสะอาดมีคุณภาพครบถ้วนอ่ะฟังจากพี่มากกี้ไปละพี่ป๊อกเป็นไงบ้างฮะ busy ไหมฮะช่วงนี้
ไลฟ์สไตล์ก็ยุ่งทุกวันครับ แต่เราก็ต้องเรียกว่าดูแลร่างกายเนาะดูแลร่างกายเราให้แข็งแรง
อืม อืม
พร้อมเสมอ อย่างถ้าเกิดให้ผมยกตัวอย่างจริงๆก็คือน้ำเป็นสิ่งสำคัญมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นน้ำดื่มสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญมากเฉพาะครอบครัวเราเนี่ย
อืม
เราก็ต้องให้เอ่อตรงนี้เลยนะครับโดยเฉพาะเด็กๆด้วย
ใช่ครับ จริงจริงนะเป็นเรื่องที่เราทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะน้ำคือแบบเป็นปัจจัยพื้นฐานของชีวิตเลยจริงๆแล้วคือสำคัญจริงๆเข้าเรื่องกันเลยในฐานะพรีเซนเตอร์
ครับ ครับผม
นะฮะของเครื่องกรองน้ำ eSpring รู้สึกไงบ้างเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งครอบครัวเลย
คือจริงๆต้องบอกว่าเอิ่มกับแบรนด์ แอมเวย์ เราคุ้นเคยมากๆอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็ทุก Product นี่คือเราใช้จริง
ครับ
มานานแล้วนะครับผม
ครับ
โดยเฉพาะ Nutrilite อ่ายิ่งยิ่งตอนนั้นที่เราไปฟาร์มเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามั่นใจได้ในการที่เราไปเห็นจริงๆว่าเขาทำยังไงผลิตกันยังไง
อืม อ่าฮะ
สิ่งที่เรารับเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าเรากินอะไรเข้าไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรากินสิ่งที่ดีไหม
เยี่ยมมาก
แล้วพอเราได้รับการติดต่อมาของเครื่องกรองน้ำ eSpring ก็คือเราเรายินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
Yes แน่นอน
แน่นอน
easy yes เลยใช่ไหมงั้นถามคุณพ่อคุณแม่เลยชอบอะไรครับคือหมายถึงทำไมทำไมถึงรับเป็นพรีเซนเมื่อกี้ได้ได้ฟังแล้วเชื่อใจอยู่แล้วอืม
ก็อย่างที่คุณป๊อกบอกแหละค่ะว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์ของ Nutrilite อยู่แล้วแล้วเราได้แบบไปเห็นวิธีการผลิตของเขากรรมวิธีการผลิตของเขาแล้วเรารู้สึกว่าคือเขาทำได้อย่างที่พูดจริงๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขาดีจริงๆอะค่ะแต่ว่าจะบอกว่าที่จริงอะตัวใช่ครับเหรอคะ
อืม อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ชอบอ่ะลูกๆอารมณ์ดีมากวันนี้
ใช่ค่ะ
อันอันนี้คือ
เลยค่ะ
อันนี้คือดีดเป็นพิเศษไหมฮะหรือว่า
ใช่ และคือ
อันนี้
<laughs> อันนี้ดีดเป็นพิเศษเหรอ
เอ่อปกติ ผมผมจริงๆผมว่าปกติครับใช่จริงๆขนมยังไม่ได้กินด้วยครับใช่ถ้ากินขนมจะมากกว่านี้อีกครับ
ปกตินะโอเค ขนมยังไม่กินด้วยมิก้า
ใช
อ่าฮะมิก้าว่าไงครับว่า
่
ไง
I eat candy before.
ไออีแค่นี้แสดงว่าแอบกินลูกอมหรือเปล่า
อ๋อ มีแอบกินเหรอ
I eat candy before too.
อ๋อ what about after
Yeah.
ด้วยไหมด้วยไหม
Poo poo caca.
<laughs> โอเค
ก็คืออย่างที่บอกคือที่จริงอ่ะตัวเครื่องกรองน้ำ eSpring อะค่ะที่บ้านกี้อะใช้อยู่แล้วเป็นรุ่นก่อนหน้านี้คือคุณแม่ใช้ตั้งคือตั้งแต่แบบตั้งแต่ก่อนที่จะเจอคุณป๊อกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือใช้ใช้เครื่องกรองน้ำเอ่อ
อ๋อ โฉมก่อนหน้าแล้ว อ๋อเหรอ โอ้โฮมาอย่างนาน
eSpring อยู่แล้วที่บ้าน
อืม
เราเลยรู้ว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่ดีคุณแม่ก็พูดตลอดแล้วเราชอบรสชาติคือคือมันสำคัญเหมือนกันนะคะ
อือฮึๆ ครับ สำคัญ
เราจะทานน้ำเยอะน้ำน้อยอ่ะขึ้นอยู่กับว่า
Daddy, that two,
ตัวน้ำเนี่ย
three,
อร่อยไหมมันแตกต่างบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่แตกต่างแต่สำหรับกี้กี้รู้สึกว่า
อืมอืม
da,
แต่ละ
da, da, da,
ยี่ห้อแต่ละเครื่องกรองเนี่ยรสชาติมันแตกต่างกันแล้วเรา
da.
อะฮะ
ชอบ
ชอบอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
ใช่ค่ะ
และยิ่งตัวนี้คือแบบว่ายิ่งทราบจากข้อมูลนะครับว่า โอ้โฮ มีนักวิทยาศาสตร์ร่วมมือกับองค์กรระดับโลกที่แบบคิดค้นพัฒนาเทคโนโลยีอันนี้ยิ่งล้ำเลย
ใช่ ใช่ยิ่งล้ำเลยคือไม่แปลกใจทำไมเขาถึงแบบว่า
รีบตอบเพราะจะหมดเวลาแล้วครับ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกแล้วครับตอนนี้
ไม่แปลกใจทำไมเขาถึงแบบว่าเป็นยอดขายอันดับหนึ่งคือเป็นเครื่องกรองน้ำที่มียอดขายอันดับหนึ่งติดต่อกันถึงสิบสี่ปีเลยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วจริงๆนะฮะ และยิ่งตอกย้ำไปอีกเนี่ย มีตัว ยู วี ซี แอล อี ดี นะฮะ ที่ได้ฟังจากคุณไก่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ เฮ้ย สามารถ สามารถฉายแสงแล้วก็กำจัดฆ่าไวรัสแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ล้ำไหมครับพี่ป๊อก
ล้ำมากครับผมชอบมากครับ
ชอบ ชอบอะไรอีกฮะ ดีไซน์เป็นไงครับพี่
จริงๆเอ่ออย่างที่มากี้พูดเรื่องรสชาติเป็นสิ่งสำคัญ
อือฮึ
แต่พอเรามีเครื่องกรองน้ำเนี่ยเราด้วยความพวกเราเนาะเราก็ชอบอะไรที่มันดูสวยงามด้วย เวลาเราวางที่ครัวหรือวางที่ไหนก็ตามเนี่ยเอ่อดีไซน์ของอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมินิมอลแล้วก็ไว้ได้ทุกที่เลยครับเข้ากับทุกห้องเลย
อืม อือฮึ อืม ครับ จริงจริงๆแล้วมี
ใช่
demonstration ด้านหน้าเหมือนกันนะฮะว่าสามารถจะวางไว้
ครับผม
ไว้ เอ่อ บนชั้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะแขวนไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าใต้ซิงก์ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็อย่างที่พี่ป๊อกบอกเลยคือจะอยู่ตรงไหนของบ้านก็สามารถเป็นอีกหนึ่งไอเทมสวยๆได้เลย
ค่ะ
แล้วทำไมถึง ทำไมถึงเชื่อมั่นใน eSpring
ช่วยก็ได้ค่ะ
เรื่อง เรื่องของความยั่งยืนอันนี้ก็สำคัญมาก
คือคือคือเอ่อเอาเอาที่แบรนด์ก่อนอย่างที่บอกไปผมคุ้นเคยกับแบรนด์นี้มาก
อืม
รู้สึกเราไว้ใจ
อืม
ด้วยเอ่อหลายๆอย่างนะครับคราวนี้เอ่อพอมาเครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ยด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่เมื่อกี้พูด ยู วีซี
อื มใช่ครับ
แอล อี ดี นะก็คือมันฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
เออ
ไวรัสต่างๆเชื้อโรคต่างๆมันผมว่าอันเนี้ยมันดีมากแล้ว
อะฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีเอาออกไป
อะฮะ
แต่แร่ธาตุเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะใช้อยากที่เราอยากจะเก็บเนี่ยยังอยู่ครบอันนี้คือล้ำละอีกอันหนึ่งก็คือไส้กรอง
เออ อืม ใช่ ครับ
ที่เขาทำเป็นเอ่อสามชั้นนะนะครับเป็นชื่อคาร์บอน อี ทรี
นี่แม่นๆ
อันเนี้ยอันเนี้ยล้ำมาก
อะฮะใช่แล้วนะครับ
ใช่ดีมากๆกรองไมโครพลาสติกซึ่ง ผมว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่ทราบว่าไมโครพลาสติกคืออะไร มันคือสิ่งตกค้างที่อยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าภาชนะเขาเรียกภาชนะไหมภาชนะ
ภาชนะใช่ค่ะมันจะเป็นพลาสติกชิ้นเล็กๆที่เราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา
สมมุติเรา
อืม
แต่เครื่องกรองตัวเนี้ยสามารถกรองพวกไมโครพลาสติกได้คือตอนที่กี้ไปอเมริกาล่าสุดเนี่ย
กรองได้
ครับ
ที่นู่นเนี่ยเขาเขากังวลเรื่องนี้มากคือทุกคนอ่ะมีความ awareness เรื่องเรื่องไมโครพลาสติกมากๆเพราะว่าเขากลัวว่าการที่เรากินไมโครพลาสติกเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ
อืม อืม
มันสามารถสะสมในร่างกายได้แล้วก็เป็นผลเสียต่อร่างกาย
อือฮึ อืม
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ได้เลย
เรื่องเรื่องแบรนด์นะคะคือเรารู้สึกเชื่อมั่นในตัวแบรนด์เพราะว่าเขาเอ่อมีการแบบดูแลเรื่อง
ครับ
sustainability ด้วย
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าแบรนด์เนี่ยเขาแบบดูแลรักษาโลกแล้วเขาก็ต้องดูแลผู้บริโภคแล้วก็ลูกค้าของเขาเป็นอย่างดีด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม จริงนะครับเพราะว่าฟังจากข้อมูลท่านบริหารไปก็น่าสนใจมากกับการที่พอใช้เครื่องกรองน้ำปุ๊บก็ไม่ต้องใช้ขวดพลาสติกใช่ไหมครับซึ่งโอ้โฮประหยัดไปเป็นหมื่นขวดต่อปีใช่ไหมครับแล้วก็นับล้านล้านขวดทั่วโลกเลยนะครับที่มีการใช้เครื่องกรองน้ำ
ใช่ครับ
eSpring อยู่แล้วด้วยกลับมาถามคุณไก่สักเล็กน้อยครับฟังจากพรีเซนเตอร์ฟังจากผู้ที่ใช้จริงมาแล้วไม่ได้ใช้แค่โฉมนี้นะครับโฉมก่อนหน้าแล้วชื่นชอบมากๆติดตามมาตลอดรู้สึกไงบ้างครับ
คือจริงๆก่อนอื่นต้องขอขอบคุณครอบครัวคุณป๊อกคุณมากกี้ด้วยนะคะที่เอ่อมอบความไว้วางใจให้บริษัท แอมเวย์ รวมถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ทั้ง Nutrilite แล้วก็ล่าสุดค่ะเครื่องกรองน้ำ eSpring ใหม่นะคะก็จริงๆต้องบอกว่าได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณป๊อกคุณมากกี้มาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะก็รู้จักครอบครัวนี้เป็นอย่างดีครอบครัวนี้ก็จะใส่ใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะให้กับครอบครัวโดยเฉพาะสินค้าที่เอ่อตอบโจทย์นะคะในเอ่อความต้องการหรือในยุคสมัยใหม่ก็ต้องขอขอบคุณเอ่อทั้งคุณป๊อกคุณมากกี้ด้วยนะคะ
เยี่ยมมากเลยเนาะก็นี่แหละครับผมคือไว้วางใจอยู่แล้วผลิตภัณฑ์เขาดีอยู่แล้วแล้วก็รุ่นใหม่ประหยัดพลังงานได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะแล้วก็โอ้โฮค่าไฟนี่ก็แบบนิดเดียวเท่านั้นนะฮะสุดๆไปเลยน้องๆนี่คือแบบว่าดื่มน้ำกันเก่งขึ้นเลยไหมครับ <laughs>
เก่งค่ะ
เหรอ
แล้วเวลาเวลาไปโรงเรียนเนี่ยเราเอาน้ำใส่ใส่อะไรไปโรงเรียนคะ
ขวดน้ำค่ะ
อ๋อ
ขวดน้ำเราก็ไม่ต้องถือขวดพลาสติก
ขวดน้ำค่ะ
Tumbler ใช่ไหมพกเป็น Tumbler เติมมาเลยเยี่ยมเลยอ๋อดีมากก็คือดื่มเก่งขึ้นเลยอะฮะ
ใช่ค่ะดื่มดื่มดื่มน้ำเก่งขึ้นไหมคะ
เก่งค่ะ
ไหนดื่มน้ำโชว์อีกสักรอบได้ไหมครับเนาะมีก้ามีญ่าว่าไงไหนดื่มน้ำโชว์อีกสักรอบหนึ่งนี่ Cheers Cheers ไหมเอ้ย
คือเราอะจะฝึกเขาให้ดื่มน้ำบ่อยๆตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะก็คือตื่นเช้ามาต้องดื่มน้ำหลังทานข้าวเวลาเล่นกีฬาก็เนี่ยจะคอยแบบให้เขาดื่มน้ำดื่มน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็จะ
ดีมาก อือฮึ อือ อือฮึ ไม่ไม่หยุดเลย
ดื่มง่ายอย่างที่เราบอกว่าถ้าถ้ารสชาติมันดีอะเขาก็จะแบบไม่อิดออดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเห็นไหม อะฮะไม่อิดออดเลยเห็นไหมให้ความร่วมมือดีมาก Thank you for your cooperation.
คนเนี้ยดื่มน้ำเยอะมากจริง
อันนี้เดี๋ยวจะเยอะไปนิดนึง อาจจะต้องเข้า
I bring toy at school.
ห้องน้ำไหมคะ
ค่อยๆซิปไหมคะมีญ่าคะไม่หยุดค่ะไม่หยุดค่ะเนี่ยเห็นไหม
ๆคิดจริงจริงจังมาก
นี่ครับ <laughs> อันนี้เด็กนะฮะเตรียมไม่ได้อยู่แล้วนะครับโอ้โหเห็นชัดมีญ่าสุดยอดมีก้าก็สุดยอดมีก้าก็สุดยอดมีญ่าก็สุดยอดเก่งมากเก่งมากแล้วแต่แล้วแต่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนแบบว่าค่อยๆจิบค่อยๆจิบ
เขาจะเป็นอย่างนี้กันพอคนนึงเนี่ยอีกคนนึงก็จะ
เข้าใจ แฝดก็อย่างเงี้ยแหละแฝดก็อย่างเงี้ยแหละเออเออเออแต่เก่งมากทั้งคู่เลยเก่งมากทั้งคู่นะครับเอออ่ะสุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่ไก่ได้ฝากอะไรสักเล็กน้อยเชิญได้เลยครับ
เด็กแฝดค่ะ
ค่ะก็ในโอกาสที่เครื่องกรองน้ำ eSpring ใหม่ของเราเปิดตัวครั้งนี้นะคะก็อยากจะฝากสื่อมวลชนทุกท่านนะคะว่าในส่วนของสิ่งที่บริษัทลงทุนประชาสัมพันธ์โฆษณาต่างๆเนี่ยต้องการให้เกิดการรับรู้ในผู้บริโภคก็ขออนุญาตฝากแคมเปญของเครื่องกรองน้ำ eSpring ใหม่ด้วยนะคะ
สุดยอดมากๆเลยครับแบมอยากให้พี่ไก่ได้ย้ำกันอีกทีเกี่ยวกับเรื่องของโลโก้เพราะเมื่อกี้ก็ได้ present ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วคือแบมว่ามันมันสุดยอดมากๆอยากให้แนะนำว่าโลโก้คืออะไรแล้วทำไมถึงอยู่ข้างเครื่องได้ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยสำคัญมากนะคะการที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็เลือกหาสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองนะคะเครื่องกรองน้ำ eSpring ของเราอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราผ่านการรับรองจากทั้ง เอ็น เอส เอฟ ทั้งระบบไม่ได้เฉพาะอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งในหลายๆมาตรฐานนะคะก็สามารถดูได้จากหลังข้างเครื่องนะคะรวมถึงการได้รับรางวัลนะคะ Gold Seal จากสมาคมน้ำดื่มด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นการการันตีค่ะว่าผู้บริโภคสามารถมั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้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 อย่างตอบโจทย์ความต้องการในไลฟ์สไตล์ชีวิตสมัยใหม่ได้เลยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มั่นใจได้เลยนะฮะจากครอบครัวพี่ป๊อปพี่มาร์กี้นะฮะมา represent ขนาดนี้
ครับผม ครับผมผมอยากขายของต่ออีกสักนิดหนึ่งครับเผอิญ
อ่ะอยากให้ฝาก อ่ะได้ครับเชิญครับพี่
คือจริงๆแล้วตัวใหม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าว้าวมากเพราะว่าบางคนอย่างที่บอกว่าดีไซน์ค่อนข้างมินิมอลใช่ไหมครับ
ใช่
ไว้ได้ทุกห้องแต่รุ่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดคนไม่อยากตั้งเนี่ยเก็บข้างล่างได้ด้วย
อืม เออใช่ข้างล่างได้ด้วย
ครับแค่นี้แค่อยากจะเสริม
เออจริงเลยนะครับอาจจะสำหรับบางคนที่เอ่อพื้นที่จำกัดหน่อยอันนี้ก็อาจจะยิ่งเหมาะเลยนะครับอ่ะพี่มาร์กี้ให้ฝากทิ้งท้ายกับพี่ๆสื่อมวลชนครับ
<chuckles> ก็ฝากเครื่องกรองน้ำ eSpring ไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะคะ พวกพวกเราครอบครัวเราลองใช้แล้วบอกเลยว่าดีมากๆเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจแล้วก็ลองศึกษาดูคือ ข้อมูลที่เราให้ไปเนี่ยคือทาง แอมเวย์ เนี่ยเขาพูดแล้วเขาทำได้จริงนะคะก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะฝากประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะคะ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยไหนๆมีญ่าอยู่ตรงนี้แล้ว มีญ่าครับ
ค่ะ
มีญ่ามีก้าครับ เครื่องกรองน้ำ eSpring เมื่อกี้ดื่มน้ำแล้ว รสชาติดีไหมครับ
ดีค่ะ
คุณภาพดีไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะดี
สะอาดไหมครับ
สะอาดค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
แนะนำไหมครับ
แนะนำค่ะ
แนะนำอะไรครับ E Spring
อี อีสปริง
หนึ่ง สอง สาม
อีสปริง
เย้ ขอบคุณครับ
กับให้ กับให้เด็กให้เด็กดีขายของเองสิ
ขอบคุณครอบครัว ให้ daddy ขายของอ๋อเหรอเหรอโอเค โอเค daddy บอกวันนี้วันนี้ไม่เหนื่อยเลย วันนี้
ให้มันมีขายของด้วยสิ
วันนี้มีก้ามีญ่าช่วยขายของเต็มที่เลย
ให้พี่ขวัญพี่แดงของ <laughs>
<laughs> น่ารักมากๆ นี่แหละความอบอุ่นนะ แล้วคือมาการันตีแล้วนะว่า นี่คือเครื่องกรองน้ำ ยอดขายอันดับหนึ่งของไทย
ให้พี่ขวัญกับพี่แดงขายของด้วยสิ
และของโลก อ่าฮะ โอเคนะ ขอบโทษนะฮะ ขอบโทษครับ ขอบพระคุณพี่ไก่ครับ ขอบคุณครอบครัวพรีเซนเตอร์ด้วยนะฮะ พี่ป๊อป พี่มากกี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีกามียา ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่หนูหนู
Good job <laughs> ขอเชิญทุกท่าน